โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ KK Cat Play Channel นะ วันนี้ก็จะมาเล่น เป็น GAME WEB เหมือนกันนะก็ชื่อ Happy Wheel เดี๋ยวผมขอปิดเกมเสียงเกมนะ มาขอไม่เปิดเสียงเกมนะ โอเคนะ โอเค ก็เห็น มีหลายคน cast ก็เลยอยากลองเล่นบ้าง อันนี้เล่นไม่เป็นนะเนี่ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห ยกล้อยกล้อ โอ้ยอุ้ย โอ้โหเนี่ยยังเล่นไม่เป็นแหละ ข้างล่างมาข้างล่างมันมีบอกอย่างโอ้ย โอ้โห แนวโหด อ๋อ ฮะ อะไรนะ โอ้โห ลูก ไปเร็วเร็ว โอ้โห โดดกระโดดกระโดด มีกระโดดไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอ้ยอย่า เอาไปเอาไปกระโดดกระโดดกระโดดยังไงวะ กระโดดได้ปะ อุ้ย โอ้โหล่างล่าง เอ้ย ไปแล้ว โอ้ย อู้ อะวันนี้พอด่านเดียวพอเดี๋ยวไว้ตอนอุ้ยเอ้ยอย่าเอ้ย โอ้โห ดู โอ้โห เลือดสาดเลือดสาด เลือดกระเด็นอย่างกับซอส จะไม่ตายละโอ้ดูเหมือนแบบพ่อพาลูกมาขี่จักรยานอะ แล้วลูก พ่อบอกว่าพ่อหันหน้ามาอีกทีนึงว่าเฮ้ยลูกเป็นไร อ๋อ ยกล้อเอาเข้าไปแล้ว เฮ้ย ยกล้อยกล้อหมุน โอ้โห โอ้โห ติด เอาเป็นว่า ยังเล่นไม่จบนะ ก็มาลองเล่นกันเฉยๆก็เห็น หลายคนเล่นก็อยากลองเล่นบ้างก็ ถ้าผมจะมา cast เป็น part ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย